คนที่ชอบประจบนั้นอาจจะดูเป็นมิตรและก็สร้างความสนิทสนม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หวังดีกับใครเลยครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ สี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ด้วยกันนะครับ
สองซามูเอลบทที่สี่ ข้อหนึ่ง ถึงสิบสอง
เมื่ออิชโบเชตโอรสของซาอูลทรงทราบข่าวว่าอับเนอร์สิ้นชีวิตที่เฮโบรนแล้ว พระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลง และอิสราเอลทั้งปวงก็ท้อใจ ฝ่ายโอรสของซาอูลมีชายสองคนเป็นหัวหน้ากองปล้น คนหนึ่งชื่อบาอานา อีกคนหนึ่งชื่อเรคาบ ทั้งสองเป็นบุตรของริมโมน จากเผ่าเบนยามินชาวเมืองเบเอโรธ เพราะว่าเบเอโรธถูกนับเข้าเป็นของเบนยามินด้วย ชาวเบเอโรธหนีไปยังเมืองกิตทาอิม และเป็นคนต่างด้าวอยู่ที่นั่นจนทุกวันนี้ โยนาธานโอรสของซาอูลมีบุตรชายคนหนึ่งเป็นง่อย เมื่อมีข่าวเรื่องซาอูลกับโยนาธานมาจากยิสราเอลนั้น เด็กคนนี้มีอายุห้าขวบ และพี่เลี้ยงก็อุ้มลุกขึ้นหนี เมื่อเธอรีบหนีไป เด็กนั้นก็ตกลงมาและเป็นง่อย ท่านชื่อเมฟีโบเชต ฝ่ายบุตรทั้งสองของริมโมนชาวเบเอโรธที่ชื่อเรคาบและบาอานานั้นออกเดินทาง พอแดดจัดก็มาถึงตำหนักของอิชโบเชต ขณะเมื่อพระองค์กำลังบรรทมตอนเที่ยง และเขาทั้งสองเข้าไปกลางตำหนักทำเหมือนจะขนข้าวสาลี และเขาทั้งสองก็แทงพระองค์ที่ท้อง เรคาบและบาอานาพี่ชายของเขาก็หนีไป เมื่อเขาทั้งสองเข้าไปในตำหนักนั้น พระองค์บรรทมหลับอยู่บนพระแท่น เขาทั้งสองก็แทงและฆ่า และตัดพระเศียรของพระองค์ นำพระเศียรนั้นเดินทางไปทางอาราบาตลอดคืน เขาทั้งสองนำพระเศียรของอิสโบเชตไปถวายดาวิดที่เมืองเฮโบรน กราบทูลพระราชาว่า นี่คือศีรษะของอิสโบเชต โอรสของซาอูลศัตรูของฝ่าพระบาท ผู้ต้องการชีวิตของฝ่าพระบาท พระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทในวันนี้ เหนือซาอูลและพงศ์พันธุ์ของซาอูล แต่ดาวิดตรัสตอบเรคาบและบาอานาพี่ชายของเขา บุตรของริมโมนชาวเบเอโรธว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงไถ่ชีวิตของเราจากบรรดาความทุกข์ยาก เมื่อมีผู้บอกเราว่า ดูเถิด ซาอูลสิ้นพระชนแล้ว และคิดว่าเป็นข่าวดีมา เราก็จับคนนั้นฆ่าเสียที่ศิลาด เป็นรางวัลที่เราให้แก่เขาสำหรับข่าวนั้น ยิ่งกว่านั้นเท่าใดเมื่อคนชั่วฆ่าคนชอบธรรมที่ในบ้านและบนที่นอนของคนชอบธรรมนั้นบัดนี้เราจะไม่เรียกเอาโลหิตของเขาจากมือของพวกเจ้าและขจัดพวกเจ้าเสียจากแผ่นดินหรือและดาวิดก็ทรงบัญชาพวกคนหนุ่มของพระองค์และพวกเขาก็ฆ่าเขาทั้งสองตัดมือตัดเท้าออกแขวนศพนั้นไว้ที่ข้างสระที่เมืองเฮโบรนแต่เขานำพระเศียรของอิสโบเชตไปฝังไว้ณที่ฝังศพของอับเนอร์ในเมืองเฮโบรน
หัวข้อที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ครับอยากจะตั้งชื่อหัวข้อว่าจุดจบของคนที่ชอบประจบ นะฮะ หลังจากที่ อับเนอร์สิ้นชีวิตลงไปแล้วดาวิดไว้ทุกข์ให้กับอับเนอร์นะครับก็ เหตุการณ์นะฮะก็ไปจดจ่ออยู่ที่อาณาจักรของ ราชวงศ์ของซาอูลแล้วล่ะครับตอนนี้ยังไงดีนะฮะเขาจะตัดสินใจกันยังไงดี เรามาดูข้อที่หนึ่งของบทที่สี่ด้วยกันก็บอกว่าเมื่ออิชโบเชตโอรสของซาอูลทรงทราบข่าวว่าอับเนอร์สิ้นชีวิตที่เฮโบรแล้ว พระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลงและอิสราเอลทั้งปวงก็ท้อใจ ฝ่ายโอรสของซาอูลมีชายสองคนเป็นหัวหน้ากองปล้นคนหนึ่งชื่อบาอานาอีกคนหนึ่งชื่อเรคาบนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับข้อนี้ ในข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า พระหัตถ์ของพระองค์ก็อ่อนลงแล้วก็อิสราเอลทั้งปวงก็ท้อใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาฝากความหวังไว้ที่อับเนอร์มากเกินไป จนถึงขั้นที่อับเนอร์แทบจะเป็นบุคคลที่กำหนดชะตากรรมชีวิตของพวกเขาทั้งหมด วันนี้พี่น้องฝากความหวังไว้กับใครครับ วันนี้พี่น้องฝากความหวังไว้กับพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตของพี่น้องหรือกำลังฝากความหวังไว้กับมนุษย์ คนใดคนหนึ่ง ฝากความหวังไว้กับ มนุษย์ที่กำลัง นำเราไม่ว่าจะอยู่ในบริบทของคริสตจักรบริบทของการปกครองบ้านเมืองบริบทของ สังคมที่ทำงานหรืออะไรก็ตามวันนี้เราฝากความหวังไว้กับมนุษย์คนใดคนหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า จนกระทั่งถ้าคนนั้นไม่อยู่หรือคนนั้นไม่มีอีกต่อไปก็ทำให้เราดูเหมือนแทบจะสิ้นหวังเลยทีเดียว เราต้องเปลี่ยนใหม่ครับเราต้องกลับมาฝากความหวังไว้ที่พระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราอย่างแท้จริง ฝากความ หวังไว้ที่พระเจ้าเพื่อให้พระคำของพระองค์พระวจนะของพระองค์นำทางชีวิตของเราต่อไปไม่ว่า คนที่เคยนำเรามนุษย์ที่เคยนำเราเนี่ยจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อหรือไม่ก็ตาม นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นบทเรียนแรกที่เราได้รับรู้ตรงนี้นะหลังจากนั้นเรามาดูข้อต่อมาก็บอกว่า คนที่ ชื่อว่า เรคาบและบาอานาเนี่ยครับ เป็นเหมือนกับเป็นทหารคนสนิทก็ว่าได้แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังแปรพักตร์แล้วก็กำลังจะทรยศเจ้านายของตัวเองคือจะทรยศ อิชโบเชตนะครับลูกของซาอูล เพื่อที่จะประจบดาวิดนะฮะ เรามาดูในข้อที่ห้าบอกว่าฝ่ายบุตรสองบุตรทั้งสอง ของริมโมนชาวเบเอโรธที่ชื่อว่าเรคาบและบาอานานั้นก็ออกเดินทางพอแดดจัดก็มาถึงตำหนักของอิชโบเชตนะครับแล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกต่อไปว่าเขาก็ไปลอบสังหารอิชโบเชต แล้วก็ตัดศีรษะอิชโบเชตออกมานะครับแล้วก็เดินทางไปหาดาวิดเพื่อที่จะนำศีรษะของลูกชายซาอูลเนี่ยไปมอบให้กับดาวิดแล้วจะได้บอกดาวิดว่าพวกเราอยู่ฝ่ายท่านแล้ว เราเป็นพวกท่านแล้วเราก็ได้ลอบสังหารศัตรูของท่านเรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นแล้วเขายังพูดคืออย่างนี้ด้วยครับ เขานอกจากจะประสบประจบสอพอแล้วเนี่ย เขายังอ้างอีกต่างหากนะครับในข้อ ที่ แปดเนี่ย เขาใช้คำว่าพระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทในวันนี้เหนือซาอูลและพงศ์พันธุ์ของซาอูล เขาทำในสิ่งที่ไม่มีเกียรติแต่ในเวลาเดียวกันเขาพยายามจะ back up หรือว่าสนับสนุนสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวเองเนี่ยด้วยการอ้างพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ให้กระทำแล้วก็พระเจ้าทรงจะตอบสนองดาวิดแบบนี้ ซึ่งถ้าเขาศึกษาและเข้าใจชีวิตของดาวิดจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนี้ หนึ่งดาวิดเป็นคนที่เกลียดการลอบสังหาร ดาวิดเองเคยมีโอกาสในการลอบสังหารซาอูลถึงสองครั้งดาวิดก็ไม่ทำ แต่เหตุผลที่มันยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าดาวิดจะไม่แตะต้องคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ นั่นหมายความว่าไม่แตะต้องก็คือว่าถ้าเขาจะต้องตายเขาต้องตายในสงครามตามหน้าที่ที่พระเจ้าทรงเจิมเขาไว้ ไม่ใช่ตายนอกหน้าที่ที่พระเจ้าทรงเจิมเขาไว้ด้วย แผนการของเราเองหรือว่าวิธีการของเราเอง อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เสมอต้นเสมอปลายมากของดาวิดครับ ว่าดาวิดเนี่ยจะยึดถือหลักการใดหลักการหนึ่งแล้วจะยึดถือหลักการนั้นตลอดเลยเขาไม่ชอบการลอบสังหารไม่ชอบการลอบลอบสังหารอับเนอร์แล้วก็ไม่ชอบการลอบสังหารอิชโบเชตนะครับฉะนั้น ผลที่ตามมาก็คือว่าดาวิดนะครับก็บอกกับสองคนนี้ที่พยายามจะประจบดาวิดนะนะครับ ในข้อที่เก้าดาวิดบอกว่าแต่ดาวิดตรัสกับเรคาบและบาอานาพี่ชายของเขาบุตรของริมโมดริมโมนชาวเบเอโรธว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดคือพระองค์ผู้ทรงไถ่ชีวิตของเราจากบรรดาความทุกข์แล้วก็บอกว่าดูเถิดซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยมีคนเคยมาบอกอย่างเงี้ยว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วนะครับแล้วดาวิดทำไงครับ แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาอะเป็นคนที่จัดการซาอูลให้นะดาวิดว่าประหารคนนั้นซะเพราะว่าคุณมีสิทธิ์อะไรไปลอบสังหารซาอูล นี่คืออีกครั้งหนึ่งเขาควรจะตายในฐานะกษัตริย์ในฐานะนักรบไม่ใช่ตายด้วยน้ำมือของการคนที่เป็นลอบสังหาร นี่เป็นตอนนั้นเนี่ยดาวิดบอกขนาดตอนนั้นเนี่ยมีคน ฆ่าซาอูลนะ ผมยังฆ่าเขาทิ้งเลยเพราะว่าเขาทำผิดต่อซาอูล และนี่คือคุณทำในลักษณะเดียวกันใช่ไหมครับนะกับลูกชายของซาอูลอันนั้นคุณก็ต้องมี ชะตากรรมเดียวกันกับคนเหล่านั้นที่เคยฆ่าซาอูลเช่นกันนะครับ นั่นก็คือดาวิดไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชมวิธีการที่มันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีการลอบสังหารนะครับ แต่ที่มันแตกต่างกันตรงนี้ก็คือว่า ถามว่าในบทที่แล้วเนี่ยโยอาบลอบสังหารไหมครับ ลอบสังหารฮะแต่ดาวิดไม่ได้ทำอะไรเลยฮะไม่ได้ลงโทษอะไรเลยฮะเพียงแต่พูดประณามฮะแต่ในครั้งนี้ครับนะทั้งเรคาบแล้วก็บาอานาเนี่ยลอบสังหารดาวิดประหารชีวิตเขาครับ เกิดการสองมาตรฐานเกิดขึ้นฮะเห็นไหมครับอันนี้คือมีอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าแม้ว่าดาวิดจะมีหลักการหลักการหนึ่งที่ชัดเจนแต่ดาวิดก็ยังมีจุดอ่อนนะในเรื่องของการที่แบบ มีความเป็นสองมาตรฐานนะ ในบ่อยบ่อยครั้งทีเดียวดาวิดเองก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่ เอ่อ เหมือนกับว่าดาวิดเกรงใจอ่ะแล้วก็แบบปฏิบัติต่อคนบางคนเนี่ยด้วยมาตรฐานที่เป็นเรื่องของ คนนั้นละเว้นเพราะว่าสนิทคนนี้ละเว้นความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของดาวิดเราพบว่าถ้าเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับ นะลูกชายของดาวิดที่ที่ชื่ออับซาโลมเนี่ย ทำผิดนะฮะ นะครับแต่ก็ ดาวิดก็อืม เหมือนกับไม่ได้ตักเตือนอย่างที่ควรจะตักเตือนแต่ใช้วิธีการงอนแทนงอนใส่การแทนแล้วมันก็ทำให้เกิดผลกระทบมากมายที่ไม่ได้ ส่งผลดีต่อประชาชนและประเทศเท่าที่ควร นะครับเห็นไหมครับว่า ในด้านหนึ่ง เราก็พบว่าดาวิดก็มีความเข้มแข็งในหลายๆเรื่องนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีได้แต่ในอีกด้านหนึ่งดาวิดก็ยังมีความอ่อนแออยู่แต่ที่สุดของที่สุดแล้วพระเจ้ายังทรงใช้ดาวิด ไม่ใช่เพราะ ความอ่อนแอของเขา แต่ใช้ทั้งทั้งที่ยังมีความอ่อนแออยู่ เพราะไม่เช่นนั้น ถ้าเกิดว่าบอกว่าเออพระเจ้าต้องใช้คนที่ไม่อ่อนแอเลยสิจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง <laughs> ก็ไม่มีใครเลยครับที่สามารถจะรับใช้พระเจ้าได้จริงไหมครับ เพราะทุกคนก็มีจุดบกพร่องทั้งนั้นแหละแต่ครั้นี้ การที่เราเห็นจุดบกพร่องของดาวิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าพระเจ้าส่งเสริมสิ่งนั้นนะครับ เพียงเพราะว่าจุดบกพร่องของดาวิดเนี่ยถูกบันทึกไว้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เวลาที่เราอ่านประวัติศาสตร์ใน สมัยนี้เนี่ยสมัยของดาวิดหรือสมัยไหนก็ตามนะว่า ส่วนที่มันเป็นประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์เนี่ย เราต้องเอามาสรุปเองด้วยหลักการที่อยู่ในจดหมายฝากของพระคัมภีร์ใหม่หรือหลักการภาพรวมที่พระเจ้าได้ทรงให้ไว้ นะครับไม่ใช่เห็นอะไรที่ ฮีโร่คนหนึ่งที่ชื่อว่าดาวิดทำ เราก็เลยทำตามได้เพียงเพราะว่าเขาเป็นฮีโร่ ฮีโร่ไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบ ฮีโร่จริงๆแล้วผมไม่อยากเรียกเขาเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำไปเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแหละที่พระเจ้าทรงใช้ ฮีโร่คนเดียวที่ผมเห็นว่าเป็นฮีโร่ได้จริงๆในพระคัมภีร์คือใครครับ พระเยซูคริสต์เท่านั้นฮะที่จะเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบได้ดาวิดก็เป็นคนที่เราเองต้องพิจารณาเวลาที่เราดูชีวิตของเขาไม่ใช่ควรจะทำตามในทุกเรื่องเรื่องดีๆที่เขาทำเราก็ทำตามได้แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเรื่องไหนดีเราก็ต้องเอามาทัดฐานรวมของพระคัมภีร์มาตัดสินตรงนี้เราก็ต้องเอาหลักการที่เราพบในพระคัมภีร์ใหม่มาตัดสิน ในพระคัมภีร์เดิมว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำให้ควรทำดาวิดเคยทำในสิ่งที่บกพร่องมากมายเราก็ต้องเรียนรู้ว่าผลของความบกพร่องของเขาเนี่ยมันส่งผลเสียอย่างไรต่อชีวิตของเขาแล้วเราก็จำมาเป็นบทเรียนเพื่อเราจะไม่ทำให้ประวัติศาสตร์ที่มันน่ากลัวเนี่ยซ้ำรอยขึ้นในชีวิตของเรา นะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับการที่พระองค์ทรง ให้พระวจนะของของพระองค์นั้นซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อผู้อ่านคือเปิดเผยทั้งเรื่องที่เป็น จุดเด่นจุดเข้มแข็งของผู้นำแล้วก็เป็นจุดอ่อนของพวกเขาด้วย ไม่ใช่เพื่อให้พวกข้าพระองค์ดูหมิ่นดูแคลนจุดอ่อนของผู้นำเหล่านี้แต่เพื่อให้พวกข้าพระองค์ได้ตระหนักและเรียนรู้ที่จะระมัดระวังแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองตกลงไปสู่ หลุมพรางของจุดอ่อนเหล่านี้อย่างที่ผู้นำเหล่านี้ได้ตกลงไป ขอพระองค์ทรงเสริมสร้างพวกข้าพระองค์ขึ้นมาขอทรงใช้พวกข้าพระองค์ต่อไปเหมือนที่ทรงใช้ดาวิดและขอทรงโปรดลดจุดอ่อนของพวกข้าพระองค์ลดความบกพร่องของพวกข้าพระองค์เหมือนที่ทรงพัฒนาชีวิตของดาวิดด้วยเช่นกันขอพระพรและขอการทรงนำนี้จากพระองค์ด้วยกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับเมื่อได้รับชมรับฟังกันแล้วถ้าเห็นว่ารายการของ CGN ที วี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับทางช่องทางต่างๆของ CGN ที วี ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมเพื่อสิ่งนี้จะอวยพรและก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเช่นกันและที่แน่ๆก็คือว่า CGN ที วี เป็นพันธกิจของคนไทยอยากให้พี่น้องชาวไทยมีส่วนร่วมสนับสนุนในการอธิษฐานเผื่อและก็ถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนพันธกิจของ CGN ที วี ไทยนี้ด้วยนะครับ